ผมอยู่ที่แหล่งผลิตนะครับ ผ้าพิมพ์ลายใบไม้อีโคปรินท์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของแหล่งผลิตที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่ลักษณะผ้าอีโคปรินท์ที่ลายใบสักก็จะได้ผืนขนาดนี้เลยผ้าสีขาวแล้วก็ลงสีทั้งผืนเลย แล้วอย่างนี้ลอกไหม
ค่ะไม่ค่ะไม่
ลอกไหมไม่ลอกเนาะก็คือซักน้ำนี่คือก็คือจะคงสภาพแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือลาย มีหลายลายเลย อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ นี่คือผ้าอีโคปรินท์อีกลายหนึ่ง
อันนี้ใบหลากหลายไม่
ใบไม้หลากหลายเลย
ใบไม้หลากหลาย
ใช้แบบสดหรือแบบแห้งก็ได้
คือ ไม่ต้องสด
อ๋อต้องใช้ใบไม้นี่ต้องใช้แบบ
แห้งไม่ได้ ค่ะ
เป็นลายเป็นใบสด
ค่ะ
แล้วเอามาทาบ
ค่ะ
แล้วก็ใช้สีนี่ก็อาจจะใช้เพื่อให้ติดนานก็คือใช้คลั่งใช้
ข้างๆมันก็จะออกโทนแดงๆ
นี่ก็คือผ้าอีโคปรินท์อันนี้ละลาย นี่ก็จะเป็นอีกลาย เดี๋ยวดูผ้าชนิดอื่นเอ้ยใช้ผ้า อันนี้ใช้ผ้า ผ้าฝ้าย
อันนี้เป็นมัสลินอ๋อนี่มันจะออกแนว
ผ้า
cotton แล้วนะไม่แน่ใจ
นี่โอเค นี่เป็นผ้า cotton
ค่ะ
นี่เป็นผ้า cotton แล้วก็นี่เป็นผ้าฝ้ายมัชลิน
ค่ะมัสลิน
มัสลิน
มัสลิน
ผ้าฝ้ายมัสลิน
ผ้าฝ้ายก็มีหลายแบบอะค่ะแต่
โอเค โดยรวมแล้วก็อันนี้จะเป็น
มันมีทั้งบางทั้ง
อันนี้เป็นผ้า อันนี้
อ๋ออันนี้น่าจะฝ้ายเมืองเลยนะ
อันนี้เป็นฝ้ายเมือง
คือ
ก็คือผ้าเมือง ผ้าพื้นเมือง
ฝ้ายก็ฝ้ายเหมือนกันนี่แหละค่ะเขาเรียกฝ้ายเมือง
เป็นฝ้ายแต่ฝ้ายเมือง ฝ้ายเมือง อันนี้ก็จะเป็นลายสวยโอ้นี่สวย
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นลาย ก็ผ้าก็คือเป็นใบไม้
ค่ะ ฝ้ายมันอุ้ยฝ้ายมันมีเป็น น่าจะหลายมากกว่า 10แบบค่ะ
เยอะใช่ไหมฝ้ายนี่เป็นเยอะ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่ง
ค่ะ ก็เหมือนด้านหลังที่สีส้มน่ะมันน่าจะเป็นชินมัยค่ะสีส้มอ่ะ
ก็เป็นใบไม้ ตรงนี้เขาเรียกว่าผ้าชินามัย
ค่ะชินมัยค่ะแต่ถ้าไม่เป็นเส้นๆนะก็จะเป็นเยื่อไผ่
อันนี้เป็นผ้าชินามัย
ค่ะ ค่ะมันจะเป็นเส้นๆก็ฝ้ายเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าถ้าต้องการริ้วเห็นไหมคะเออผ้ามันจะเป็นริ้วๆอ่ะ
ผ้าชินามัยนี่เป็นผ้าฝ้ายไหม ก็เป็นฝ้ายแต่ว่า อ๋อ นี่คือลายในตัว
มันเหมาะที่จะทำใบค่ะถ้าเอาทำใบนี่สวยมากแต่ต้องเอาสีขาวมาทำเป็นสีเขียว
ต้องเอาไปสีขาวซึ่งมีอยู่แล้ว ก็สั่งได้
นี่ไงค่ะ ลายใบไม้
อ๋อ นะครับ
ค่ะทำออกมาแล้วมันก็จะเป็นใบ
ขอดูลายใบไม้
ทำไมมันไม่ค่อยเย็น
อันนี้คือผ้าอะไรนะ อันนี้
อันนี้
อีโคปรินท์
อีโคปินค่ะที่เป็นใบไม้
โอ้อันนี้ลายสวย อันนี้ก็เป็นลายสวยอีกเนาะ เป็นลายสวยใช้ได้อยู่
ค่ะ จะหมดแล้วเดี๋ยวได้สั่ง
อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกัน
อันนี้มัสลิน
มัสลิน ผ้าฝ้ายมัสลิน อันนี้สวย นี่รู้สึกจะเป็นลาย
อันนี้ลินินแบบดีสอนเอาทำใบของฝ้าย อันนี้เป็นลินินจะใช้ทำใบของตัวที่อยู่ในนี่
ขอดูนิดนึง
ค่ะ
อันนี้ลิน
ลินินหนา
อันนี้ลินิน ผ้าลินิน
ลินินหนาค่ะสอน
พวกนี้สวย
เอามาทำใบตัวเนี้ยอันนี้ลินินบาง ค่ะมันจะทำ
อ๋อ
ดอกที่เป็นดอกบัว
อันนี้คือลินินบางตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นดอกบัวนะคะ
ไอ้ตรงนี้ หยิบให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะมันก็จะเข้ากันค่ะแต่ถ้าเราเอาฝ้ายธรรมดามาใส่ใบของลินินมันก็จะไม่เข้ากันมันจะดูตลกไป
อันนี้คือเป็นลินินเขาเรียกลินินบาง
ลินินบาง
นี่ลินินบาง
เนี่ยค่ะ
เห็นไหมฮะลินินบางก็สวยอีกแบบหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้อ๋อนี่คือลักษณะผ้าที่จะเอามาทำดอก
ลินินบาง
ลินินบางเอามาทำเป็น
สำหรับดอกที่ต้องการความพองความอะไร
ดอก
ค่ะ
ก็คือเอามาทำก็คือดอกที่เอามาตัดกลีบง่าย
ค่ะใช่ที่ ค่ะมันแทงเข็มทะลุง่ายด้วย
แทงเข็มทะลุง่ายก็คือเอามาทำการตัดเย็บได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะมันจะทำให้พอง
อ๋ออันนี้เขาเรียกดอกบัวเนาะมีหลายสีเลยสวย
ค่ะ
แล้วตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้คือผ้าธรรมดาไม่ใช่
อัน eco print ค่ะ
อันนี้ก็ eco print เหมือนกัน
eco print
เห็นไหม
ก็ผืนเดียวกับที่ทำมะขามแต่สอนให้ผ้าเขาทำให้ช่างเขาทำใบฝั่งหนึ่งแล้วก็สีล้วนฝั่งหนึ่งในผืนเดียวก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ได้เลย นะครับอันนี้คือมะขามเนาะก็คือ eco print
ใช่ eco print ค่ะ
ใช่ไหม ครับคุณสอนเดี๋ยวผมยื่นมาเดี๋ยวคุณสอนบอกนี่ว่าเป็นอะไรตัวนี้คือพระอันนี้นี่คืออะไรครับ
ค่ะ
ดอกอะไรครับ
อันนั้นพยอมค่ะ
อันนี้ดอกพยอม
ค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
แล้วอันนี้คือมะขาม
ค่ะ
ใช่ไหม
eco print
คือเป็นผ้า eco print ทั้งหมดแต่นี่คือเป็นทำเป็นรูปดอกมะขาม
ค่ะ ค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ลายใบไม้เพราะเราต้องทำเป็นมะขามเราก็เลยไม่ใส่ลายใบไม้
อ๋อได้เลย โอเคแล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้ดอกบัวหลวง
อันนี้ดอกบัวหลวงอันนี้ดอกบัวหลวงเป็นผ้า
ค่ะ
eco print เหมือนกัน
ค่ะ eco print
ดอกบัวหลวงสวยเลย
อันนี้มันจะเป็นสีพาสเทล
เครื่องสีพาสเทล
ดูไม่เบื่อค่ะแต่ถ้าชมพูแป่นเนี่ยมันก็จะดูเบื่อแต่ถ้าสีอย่างเงี้ยมันจะดู
ดูไม่เบื่อ อันนี้คือ ดอกบัวหลวงนะครับและอันนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็บัวหลวงเลยขนาดเล็ก
อันนี้ก็บัวหลวงอีกแบบหนึ่งเป็นผ้า eco print นะครับ
อันนี้แก้วพอง แต่สอนว่ามันคล้ายลิลลี่หรือว่าดอกระฆังมากกว่า
อันนี้แก้วพอง
แต่วิธีการทำมันเหมือนแก้วพองก็เลยเรียกแก้วพอง
ใช่ไหม แก้วพองแต่มันจริงๆแล้วคือดอกอะไรฮะที่ทำ
ก็แก้วพองค่ะ
ก็คือดอกแก้วพอง
ค่ะแต่วิธีทำมันเหมือนดอกแก้วก็เลยเรียกดอกแก้วจริงๆสอนแล้วมันคล้ายลิลลี่หรือไม่ก็ดอกระฆัง
คล้ายๆลิลลี่ดอกมะขามนะครับอันนี้ก็คือเป็นผ้า
ดอก ระฆังค่ะคล้ายคล้าย
ดอกระฆังดอกระฆังอันนี้ผ้า eco print นี่กำลังจะขึ้นดอก
ๆมันไม่มีชื่อก็เลยเรียกดอกแก้วพอง
อันนี้กำลังจะขึ้นดอกนะครับอันนี้คือเป็นทำเป็นดอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นใบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือบัวหลวงเหมือนกัน อันนี้ตรงนี้คืออะไรครับอันนี้คือมะเขือผ้า
อันนี้มะเขือเพิ่งขึ้นแบบ
eco print
เพิ่งขึ้นแบบ
อันนี้ผ้า eco print
ยังไม่ได้ติดกาวยังไม่ได้ติดจุกมันก็เลยจะเป็นจุกจะเป็นแบบกระดกนิดนึง
นี่อันนี้ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
ก็คือเดี๋ยวใส่ใบใส่อะไรเข้าไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้คือผ้า eco print
เดี๋ยวใส่ใบมะขามให้ก่อน
ได้เลยแล้วก็อันนี้ครับคุณสอนนี่คือดอกอะไรเอ่ย
อ๋ออันนั้นปลาค่ะยังไม่ได้โปรโมทเลยเป็นโครงการ
อ๋อปลาอันนี้ทำเป็นไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้ละเป็นปลา
ไม่ใช่เป็นโครงการต่อไป
ทำเป็น โครงการต่อไปและนี่คือดอกอะไรครับ
อันนี้แก้วพวงค่ะแก้วพวงดวงใจชื่อมัน
อันนี้แก้วพวงดวงใจอันนี้ดอกแก้วพวงดวงใจ
แก้วพวง ยังไม่ได้ใส่ใบ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ใบนะครับมีหลายดอกนะครับ แล้วก
เป็นช่อค่ะเขาเรียกเป็นช่อ
็ อันนี้ก็มะเขือใช่ไหมอันนี้ก็มะเขือ
มะเขือยาว
อันนี้มะเขือยาว นะครับอันนี้คือมะเขือยาว
ประมาณว่าได้ไอเดียอะไรก็นึกขึ้นได้แล้วก็ทำเลย
ใช่ไหม
ต่อไปก็จะเป็นพริก
มีพริกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้ผลไม้
พริกยังไม่ได้ทำ ดอกไม้พืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และนี่ก็คือดอกนี่คืออะไรครับ
อันนี้ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา อันนี้ดอกถั่วลันเตาทำเป็นดอกก่อนกำลังจะขึ้น
ลันเตา เป็นข้าวห่วงกุญแจไปแล้วยังไม่ได้ใส่ใบ
ก็เดี๋ยวต้องเข้าห่วงกุญแจแล้วก็ทำเป็นพวงกุญแจ นะครับนี่ถั่วลันเตา
ยัง งานยังไม่เรียบร้อย
แบบนี้นะอันนี้คือถั่วลันเตาเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องใส่ใบไม้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใส่ใบใส่ดอกค่ะมันถึงจะน่ารัก
ใส่ใบใส่ดอก ครับ ที่ผมโชว์นี่คือเป็นงาน eco print ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นดอกอันนี้ไม่ใช่บัวหลวงไหม
อันนี้เป็นบัวจิ๋วแต่ว่า
บัวจิ๋ว
ข้างในนี่ค่ะตัวกลางมันยังไม่ได้ใส่ ค่ะใส่ตรงกลางค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ตรงกลางใช่ไหม
ยังไม่ได้ใส่
อันนี้จะใส่ตรงกลางอันนี้คือเรียกดอกบัวจิ๋วมีบัวหลวงบัวจิ๋วมีหลายดอกไม้เลย
ค่ะ ต้องหัน อันตัวนั้นออกค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวได้สอนใส่ให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้
เนี่ยค่ะดอกบัวจิ๋ว
ยอดเลยแล้วก็ อันนี้ก็ยังเป็นพวงมะขามเหมือนเดิมอันนี้เป็นพวงมะขาม
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย
ก็
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย มันยังไม่เสร็จงานยังไม่เสร็จ
ครับ อันนี้ยังไม่เสร็จก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกดอกบัว
บัวจิ๋ว
จิ๋ว
บัวแคระก็ได้
บัวแคะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างบัวหลวงที่มันแตกต่างกัน อันนี้บัวหลวงเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้บัวหลวงอันนี้บัวหลวงผมวางมะขามก่อน
บัวเหมือนกัน มะขามก็มีลายก็มีนะถ้าลูกค้าชอบลาย
อันนี้บัวจิ๋วอันนี้บัวหลวงเห็นไหมฮะ เป็นพวงกุญแจนี่ลักษณะการทำคือเป็นพวงกุญแจทั้งหมดเลย นะครับเป็นของที่ระลึก
ยางมัดผมก็ได้นะคะยางมัดผม
เป็นยางมัดผมอะไรได้หมดเลยเป็นยางมัดผมเป็นพวงกุญแจได้หมด
ถ้ายางมัดผมก็จะประกอบเหมือนด้านล่างอยู่ด้านหลังที่มีเป็นตัวอย่าง
ครับอันนี้ที่ผมโชว์ก็คือเป็นผ้า eco print ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นดอกอันนี้คือดอกอะไรนะคุณสอน
ค่ะ อ๋อนี่ดอกแคร
อันนี้ดอกแครใช่ไหมคุณสอน
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือดอกแครนะครับ
ดอกแคร
ดอกแครเห็นไหมฮะ ก็ดูลักษณะเหมือนแล้วก็สวยนะครับ ขึ้นดอกเดี๋ยวขึ้นดอกเป็นพวงผ้า eco print อย่างเงี้ยนะครับทำได้ลายทุกดอกไม้เลยนะครับหรือจะเป็นประดิษฐ์เป็นรูปอื่นอะไรก็ได้จะเป็นผักสวนครัวหรือจะเป็น
กระเป๋า
อะไรกระเป๋าอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยผ้า
อะไรได้หมดเลยต่างหู
eco print ก็จะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นที่นิยมมากในตอนนี้เลย นะครับอย่างเช่นเอาผมให้ยกตัวอย่างดูกระเป๋าอย่างนี้กระเป๋าก็เป็นผ้า eco print นะครับอันนี้คือแหล่งผลิต
อัน นี้ใส่โทรศัพท์
นะครับ
ที่
ดูแหล่ง
เราทดลองใส่
นี่เห็นไหม อันนี้คือกระเป๋าตังค์เนาะกระเป๋าใส่เหรียญ
กระเป๋าใส่โทรศัพท์
นี่กระเป๋าใส่โทรศัพท์
มันมีสองช่อง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบประดิษฐ์ประดอย ในเปลี่ยนเป็นของใช้ก็ได้แต่เป็นผ้า eco print ผ้า eco print นี่ก็จะมีราคาที่ พอสมควรนะครับแต่ว่าก็คุ้มค่าแล้วก็เขาเรียกว่า
เราทำยาก
handmade นะ
ค่ะ
เป็น handmade แล้วก็ต่างชาติชอบมากแล้วก็คนไทยก็ชอบด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทย
ค่ะ แต่ว่าทางร้านจะมีโครงการทำแหวกแนวเป็นดอกไม้ไทยด้วย
ทำเป็นดอกไม้ไทยนะครับเป็นรูปของ ดอกไม้ไทยต่างๆรวมถึงต่อไปก็ถ้าขยายไปต่างประเทศก็จะเป็นดอกไม้ต่างประเทศด้วย
ค่ะก็มีเหมือนกัน
นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเดี๋ยวผมให้ดูกระเป๋านะครับกระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋า eco print สวยเลยอันนี้เห็นไหมสำหรับเหมาะ กับคุณผู้หญิงนะครับน่ารักน่ารักนะครับเห็นไหมสวย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางสีเขียว
อันสีเขียวก็จะเป็นผ้าฝ้ายสีเขียวก็จะเป็น
มีหลากหลายที่ใช้ผ้า eco print ทำ
มีผ้าครามก็มี
นะครับ ผ้า eco print ทำซึ่งผ้า eco print นี่เป็นที่นิยมมากนะตอนนี้นะ โดยเฉพาะชาวต่างชาตินิยมมากๆเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวผ้า eco print นะครับหลากหลายมากเลยเนี่ยเดี๋ยวดูฮะนี่ตรงนี้เป็น eco print ไหม ตัวเป็นผ้าฝ้าย
ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
เป็นผ้าฝ้าย
อันนี้ชินมัย
ชินาไมก็ทำเป็นรูปตุ๊กตาน่ารักเดี๋ยวขอดูไดโนเสาร์ไม่ใช่ช้างหน่อยได้ไหมฮะ
มันจะเป็นริ้วๆช้างไม่มีค่ะ
ช้างไม่มีเอากระเป๋านี่ก็คือกำลังแบบ
เพิ่งทำเพิ่งเย็บ
ทำเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สวยฮะอันนี้คือดอกอะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ผ้า
พยอม
eco print
เป็นผ้าชินมัยมันเป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายสีนะคะผ้าฝ้าย
อ๋อเป็นผ้าชินาไม ครับอย่างนี้ครับผ้าเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะโปรโมทเรื่องของการเอาผ้า eco print มาทำเป็นรูปดอกไม้ใบไม้ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดมีมูลค่าแล้วก็เป็นที่ น่าใช้มีคุณค่ามากขึ้นโดยเอาผ้าไทยมาประยุกต์ในการทำเป็นรูปแบบต่างๆซึ่งถือว่ามีคุณค่ามากๆเลยที่เราจะต้อง สนับสนุนผ้าไทยแล้วก็สนับสนุนของไทย นะครับ
ผลิตภัณฑ์คนไทย
ปปสเฮเมนี้ก็คือจะเอาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโมเดลหรือเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การตลาด รวมถึงการบริหารจัดการทางด้าน การเงินเพื่อให้ กิจการนี้สามารถจะ รุดหน้าไปได้รวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะรู้แนวทางของตัวเองเพื่อให้เกิดการกระจายสินค้าในประเทศนะครับแล้วรวมถึงต่างประเทศได้อย่างค่อนข้างยั่งยืนมากขึ้นด้วยอันนี้ก็มีผ้าต่างๆมากมายนอกจาก
พยอมดัดได้นะคะลองดัดหางพยอมดู
นี่นะนี่
จะให้โค้งจะให้อะไรยังไงก็ได้
ใส่เหล็กไหม
ม้วนม้วนใส่ลวดข้างใน
อ๋อใส่ลวดข้างในนี่ก็จะดัดได้
ดัดได้ค่ะดัดได้
ไอ้ผ้า eco print แล้วก็จะมีผ้าลายอื่นๆด้วยในแต่รูปแบบ
แถวนี้จะเป็นผ้าคราม อันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายสี
เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของพวงกุญแจผ้าต่างๆนะครับ มีผ้าครามด้วยนะครับ มีรูปแบบต่างๆมากมายเลย เห็นไหมฮะ นี่คือผ้าชนิดอื่นๆนะครับ นอกจาก Eco Print ข้างบนนี้ก็จะเป็น Eco Print นะครับ Eco Print ก็คือเขาเรียกว่าเอาผ้ามาพิมพ์ลายใบไม้นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นพวงกุญแจ รวมถึงเครื่องใช้ต่างๆ อันนี้มีใบมีดอกแล้ว นี่มีใบมีดอกแล้วนะครับ สุดยอด เดี๋ยวเราค่อยไปโชว์เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของผ้านะครับ รวมถึงเราเอาใช้โมเดลธุรกิจการวางแผนธุรกิจ รวมถึงกลยุทธ์การขายและการตลาด และก็บริหารงบการเงินเพื่อให้กิจการได้มั่นคง และก็ต่อยอดไปอย่างมีประสิทธิภาพครับในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นผ้า Eco Print หรือผ้าชนิดอื่นๆ ผ้าชิ้นต่างๆ มาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปอย่างในอนาคตได้ แล้วไว้เจอกันครับ